สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวสำคัญของระบบสวัสดิการและเงินบำนาญที่กำลังจะเกิดขึ้น โดยในสัปดาห์นี้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเริ่มโอนเงินรอบที่สอง ซึ่งมียอดสูงสุดถึงประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น เพราะยังมีอีกหลายประการที่สำคัญกว่า โดยเฉพาะการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ สาม ด้านที่กำลังจะมาถึงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งหลายคนกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิด ประการแรกที่สำคัญที่สุดคือการปรับเพิ่มเงินตามค่าครองชีพ หรือที่เรียกกันว่าโคเลอร์ โดยในปีหน้าผู้รับสวัสดิการจะได้รับการปรับเพิ่มขึ้น สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะเริ่มมีผลตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไปส่งผลให้ผู้เกษียณอายุโดยเฉลี่ย จะได้รับเงินเพิ่มขึ้นประมาณ สองพัน บาทต่อเดือนแม้ตัวเลขนี้จะสูงกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ปรับเพิ่มเพียง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่หากเทียบกับค่าเฉลี่ยในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมา ซึ่งอยู่ที่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ยังถือว่าน้อยกว่า แน่นอนว่าการปรับเพิ่ม สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นี้มีทั้งคนขานรับและคนที่ไม่พอใจ โดยผู้อำนวยการองค์กรคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุไทย มองว่าการปรับระดับนี้ถือเป็นข่าวร้ายสำหรับผู้สูงวัย เพราะไม่เพียงพอที่จะรับมือกับค่าครองชีพที่พุ่งสูงขึ้นจริง โดยเฉพาะค่ารักษาพยาบาลและค่าที่พักอาศัยทางองค์กร จึงเรียกร้องให้รัฐบาลทบทวนวิธีการคำนวณใหม่ เพื่อให้สะท้อนความเป็นจริงของชีวิตหลังเกษียณมากขึ้น เนื่องจากในหลายพื้นที่ของไทยราคาสินค้าและยารักษาโรคพุ่งทะยานไปไกลกว่ายอดเงินที่ปรับเพิ่มขึ้นนี้มากแล้วคุณล่ะครับคิดว่า สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เหมาะสมไหมฮอรอ อือควรจะสูงกว่านี้เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ การเปลี่ยนแปลงประการที่สองคือการปรับเพดานรายได้สำหรับผู้ที่เกษียณอายุก่อนกำหนดหลายคนเลือกที่จะรับเงินบำนาญก่อนถึงเกณฑ์อายุเกษียณเต็มที่แต่ยังคงทำงานต่อไป ซึ่งปกติแล้ว หากรายได้จากการทำงานเกินเกณฑ์ที่กำหนดเงินบำนาญจะถูกหักลดลงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกณฑ์รายได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ แปดแสน บาทต่อปี แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้เกณฑ์จะถูกขยับขึ้นเป็นประมาณ แปดแสนเจ็ดหมื่น บาทต่อปีช่วยให้ผู้ที่ยังทำงานอยู่สามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้นโดยไม่กระทบต่อเงินสวัสดิการเร็วเกินไป ส่วนผู้ที่ถึงเกณฑ์อายุเกษียณเต็มที่แล้ว เพดานรายได้ก็จะถูกขยับ ขึ้นจาก สองจุดหนึ่ง ล้านบาท เป็นประมาณ สองจุดสอง ล้านบาทต่อปีเช่นกันทำให้ระบบมีความยืดหยุ่นมากขึ้นสำหรับวัยเก่าที่ยังไฟแรง ส่วนการเปลี่ยนแปลงที่สามคือการเพิ่มเพดานรายได้ที่ต้องเสียภาษีเงินสมทบสำหรับผู้ที่มีรายได้สูงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้เพดานรายได้ที่จะนำมาคำนวณเงินสมทบประกันสังคมจะเพิ่มขึ้นจาก หกจุดหนึ่ง ล้านบาท เป็นประมาณ หกจุดสี่ ล้านบาท ตามสัดส่วนไฟเคอร์ ซึ่งหมายความว่าผู้มีรายได้สูงจะต้องส่งเงินเข้าระบบมากขึ้น เพื่อช่วยพยุงกองทุนสวัสดิการในระยะยาว โดยปัจจุบันลูกจ้างและนายจ้างส่งเงินสมทบในอัตรารวมกัน สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ รวมบำนาญและสุขภาพ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือมีข้อเสนอจากฝ่ายนิติบัญญัติบางกลุ่มที่ต้องการยกเลิก เพดาน นี้ไปเลยเพื่อให้ผู้ที่มี รายได้มหาศาลต้องเสียภาษีเงินสมทบจากรายได้ทั้งหมด โดยไม่มีส่วนยกเว้น ซึ่งหากกฎหมายนี้ผ่านย่อมส่งผลกระทบต่อกลุ่มผู้มีรายได้สูงอย่างมาก นอกจากนี้ยังมีโครงการช่วยเหลือฉุกเฉินที่น่าสนใจ โดยมีข้อเสนอให้เพิ่มเงินช่วยเหลือผู้รับสวัสดิการรายละ เจ็ดพัน บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา หก เดือน มกราคม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระค่าอาหารและยา ซึ่งเงินก้อนนี้จะได้รับการยกเว้นภาษีด้วยข้อเสนอนี้เกิดขึ้นจากแรงกดดันทางเศรษฐกิจที่ผู้สูงอายุไทยต้องเผชิญโดยเฉพาะกลุ่มที่มีรายได้น้อยหากร่างกฎหมายนี้ผ่านการเห็นชอบในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คุณอาจได้รับเงินเพิ่มพิเศษ รวมถึงหลายหมื่นบาทเลยทีเดียว ซึ่งถือเป็นข่าวที่น่าตั้งตารอมากครับ ในภาพรวมความเคลื่อนไหวของระบบสวัสดิการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ มีผลกระทบในวงกว้างทั้งเรื่องขีดจำกัดรายได้ภาษีเงินสมทบไปจนถึงเงินเยียวยาฉุกเฉิน ขณะนี้ผู้นำทางการเมืองบางกลุ่มกำลังเรียกร้องให้แจกเงินกระตุ้นเศรษฐกิจก้อนใหญ่ประมาณ เจ็ดหมื่น บาท สองพัน ดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่อีกฝ่ายต้องการเพิ่มเงินรายเดือนแทนหากทั้งสองฝ่ายตกลงกันได้เงินช่วยเหลือนี้อาจกระจายไปถึงประชาชนทุกคนไม่ใช่แค่ผู้รับบำนาญเท่านั้นคุณคิดว่าข้อเสนอเพิ่มเงินรายเดือนแบบชั่วคราวหกเดือนนี้มีความเป็นไปได้แค่ไหนครับ สำหรับสัปดาห์นี้หน่วยงานได้เริ่มโอนเงินรอบที่สองแล้ว โดยเน้นกลุ่มผู้ที่มีวันเกิดระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ ของเดือน ซึ่งโอนไปเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา และรอบสุดท้ายสำหรับผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด จะโอนในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ยอดเงินที่แต่ละคนได้รับจะแตกต่างกันตามประวัติการส่งเงินสมทบ และอายุที่เริ่มเกษียณ โดยค่าเฉลี่ยปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น บาทต่อเดือนแต่สำหรับคนที่รอจนถึงอายุ เจ็ดสิบ ปียอดสูงสุดอาจสูงถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทเลยทีเดียว และด้วยการปรับคนละ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้ายอดเงินเหล่านี้ก็จะขยับเพิ่ม นำมอขึ้นอีกเล็กน้อยครับ ทั้งหมดนี้คือข้อมูลสำคัญที่ผมอยากนำมาแบ่งปันในวันนี้หากข้อมูลนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดติดตาม และแชร์ต่อให้เพื่อนๆ หรือคนใกล้ชิดที่กำลังรอข่าวเรื่องเงินสวัสดิการด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ ตอนหน้าสวัสดีครับ